สวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้ท่านกำลังพบกับช่องเวทวิทยาคมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาระบายนะครับ เกี่ยวกับเอ่อ จะพูดยังไงดีคือ คือไปสอนนักเรียนนะครับ แต่ว่า นักเรียนไม่ค่อยสนใจนะครับ ผมก็เลยออกมาพูดนะครับว่าการที่สอนเด็กนะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนจับปู ใส่กระด้งนะครับ หรือว่าจับลิง ฝึกให้อยู่กับที่นะครับ แต่ว่า สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือ ผมจะออกมาพูดว่า คือ คือเด็ก คือ ผมไม่รู้ว่าผมจะคิดยังไงดีในเมื่อ เด็กมันเกลียดผมนะครับ ผมก็ ผมก็บอกกับครูเขาแล้วนะครับว่า อย่าให้ผมโกรธก็พอนะครับ แต่สิ่งที่ผมนึกได้ ว่า ผมโกรธนั้น ความโกรธนั้นทำให้เรามีความเกลียดชังนะครับ ทำให้เรามีความเกลียดชัง จึงเป็นความโมโหนะครับ ที่ทำให้เรานั้นขาดสติ พอเราขาดสติแล้ว สิ่งที่จะตามมา สิ่งที่จะตามมานั้น ก็ยากที่จะรับไหวนะครับ
ครับ เบิดแค่นี้เลย
เนี่ย
เบิดไปซ้ำนั่นเจ้า
เออ
โอ้ เราไม่วัดบนเนาะ
เมื่อย ก็เลย อยากจะมาระบายนะครับว่า ทำให้โกรธผมแล้วนี่ทำให้ผมโกรธแล้วนี่โกรธไม่ใช่คุณโกรธผมแล้วเนี่ยผมไม่ว่านะครับแต่ว่าอย่าทำให้ผมโกรธนะครับ ความโกรธนั้นนะครับแต่เริ่ม เริ่มความเกลียดชังนะครับ คือความ โกรธเนี่ย มันโกรธมันลดได้นะครับแต่ถ้าเป็นความเกลียดชังนี้จะลดยากนะครับ จะติดเป็นนิสัยและเป็นสันดานโดยฉับพลันนะครับ แต่ ที่ผมจะมาพูดก็คือเด็กมัน มันแบบมันมันมันเกลียดผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมไปทำอะไร ผมก็ไปสอนเด็กธรรมดา ไม่ได้พูดไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ด่าไม่ได้อะไร ก็คือ ถือไม้เรียวก็ถือไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ตีเด็ก ไม่ได้ร้องตะโกนเด็ก ถ้าใครที่อยู่กับผมเนี่ยจะรู้ได้ว่าผมเนี่ยสอนดีที่สุดแล้ว สอนดีที่สุดไม่น่ากลัวอย่างที่คิด แต่สิ่งที่น่ากลัวคือในตัวของผมนั้นนะครับ ในตัวของผมนั้น มีความน่ากลัวอยู่ แต่ภายนอกนั้นผมเป็นคนที่น่ากลัวอยู่แล้ว แต่ว่าดูแล้วอาจจะน่ากลัว แต่ว่าน่ากลัวกว่านั้นก็ยังมีอีกนะครับ น่ากลัวกว่านั้นก็ยังมีอีก แต่ท่านจะได้พบกับตัวเองหรือเปล่า ก็แล้วแต่ท่านจะคิดนะครับ ถ้าทำให้ผมโกรธผมไม่ว่าเท่าไหร่ แต่ถ้ายิ่งทำให้ผมเกลียดเข้าไปอีก ท่านจะรู้สึกเลยว่าความน่ากลัวที่อยู่ในใจของผมนั้น มันช่างโหดร้าย เปรียบเสมือน เอาปืนสิบนัดมายิงท่าน ท่านก็ไม่เจ็บใจ เท่าแทงเข้าข้างหลังนะครับ แต่ผมจะแทงเข้าข้างหลัง ในเมื่อผมโกรธเท่านั้น แต่คราวนี้มันเป็นความเกลียดชังนะครับ มันมากกว่าความโกรธ คือพูดง่ายๆว่าเด็กทำให้ผมเกลียด เกลียดเขานะครับ เขาเกลียดผมนี่ผมไม่ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเขาทำให้ผมเกลียดคืนนะครับ รังเกียจเขานะครับ ผมก็จะเอาคืนเขาบ้างนะครับ ให้เขาได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดนะครับ คือถามว่าจะทำเด็กแล้วอายุเท่าไหร่ เด็กก็ไม่ถึง ยังไม่ถึงสิบห้าด้วยซ้ำนะครับ ยังไม่ถึงสิบห้าด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาเกลียดผมนะครับ ผมก็เลยต้องเอาคืนนะครับ นี่มันคือเส้นทางของสายอวิชชานะครับ รังเกียจผมผมไม่ว่า โกรธผมผมไม่ว่า แต่อย่าให้ผมโกรธคืนนะครับ ผมก็จะได้เอาคืนบ้างนะครับ จะได้รู้สึกว่าความยุติธรรมนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ในโบราณโบราณนะครับ เขาไม่ฆ่าฟันคันแจงกันกันนะครับ เขาไม่ฆ่า เขาไม่ฆ่ากันนะครับ เขาจะไม่ฆ่ากันโดยใช้มีดใช้หอกนะครับ เขาจะใช้นี่แหละครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ทำสายอวิชชานี่แหละครับที่ผมจะทำ แต่วันนี้ผมก็ยังไม่ทำนะครับแต่ว่าจะทำนะครับ แต่ว่าจะทำ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะวันไหนนะครับเดี๋ยวขอได้ชื่อเขาก่อนนะครับ ก็คือขอได้ชื่อเขาก่อนแล้วก็ผมก็จะ จัดการนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับแต่ว่าอย่าทำให้ผมเดือดร้อนก็เท่านั้นนะครับ คุณอยู่เฉยๆของคุณนะครับผมก็ไม่ว่านะครับแต่ว่า ถ้าคุณทำให้ผมเดือดร้อนแล้ว เดือดร้อน คุณเดือดร้อนไม่ว่าผมเดือดร้อนไม่ว่า แต่ถ้าทำให้ผม โกรธ ผมก็ไม่ว่า แต่ยิ่งทำให้ผมเกลียดเข้าไปอีก นี่ผมต้องคับแค้นใจนะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับคือเด็กยังไม่ถึงสิบห้ายังไม่ถึง อะไรเลยนะครับผมก็จะทำนะครับ คือไม่ไว้ไม่ไว้ไม่ไว้หน้านะครับ ไม่ไว้หน้าทั้งใดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมก็จะทำนะครับนี่ก็เป็นการออกมาระบายนะครับ ก็ทำให้เขาได้เจ็บปวดรวดร้าวนะครับแต่ไม่ถึงตายนะครับ แต่ไม่ถึงตาย ทำให้เขาได้เจ็บปวดเฉยๆนะครับให้เขารู้สึกว่าการที่โดนเกลียด โดนเกลียดคืนนี่มันเป็นยังไง นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ